ถ้าหากมีใครสมควรได้รับรางวัลออสการ์สาขาสร้างภาพลักษณ์ยอดเยี่ยม ต้องยกให้พี่คนนี้เลย เอ็ชเวิร์ด ทีช แบล็กเบียร์ด พี่แกคือเจ้าพ่อแห่งวงการสร้างภาพลักษณ์ เขาไว้เครายาวเฟื้อยแล้วถักเป็นเปีย แต่ที่ไฮไลท์ที่สุดก็คือ ก่อนที่จะออกรบ พี่แกจะเอาชนวนดินปืนไปเหน็บไว้ใต้หมวกกับในเครา แล้วจุดไฟ เพื่อให้ควันฟุ้งลอยรอบหน้าแบบโหดๆ โอ้โห อย่างกับปีศาจเดินออกมาจาก เอ็ม วี เพลง Heavy Metal เรือสินค้าส่วนใหญ่พอเห็นแล้วก็หวาดกลัวจะต้องยอมแพ้ไปเลย ไม่ต้องรบให้เหนื่อย เรือธงของแกชื่อ Queen Anne Revenge เป็นป้อมปราการลอยน้ำดีๆนี่เองแหละครับ เดิมทีเป็นเรือค้าทาสฝรั่งเศสที่พี่แกไปยึดมาได้แล้วก็อัปเกรดติดปืนใหญ่เบิ่มๆถึง สี่สิบ กระบอก วีรกรรมสุดจี๊ดจ๊าดเลยก็คือ เคยยกกองเรือสี่ลำไปปิดล้อมเมืองชาร์ลสตัน เมืองท่าสำคัญของอเมริกา นานเกือบสัปดาห์เลย และดันเรียกค่าไถ่เป็นแค่หีบยา ไม่ใช่ทอง เพื่อที่จะเอาไปรักษาลูกเรือที่กำลังป่วย แหม่เป็นโจรสลัดแต่หัวใจก็ยังรักพวกพ้องนะเออ จุดจบของแกก็อลังการไม่แพ้ตอนเปิดตัวเลยครับ เขาถูกกองทัพเรืออังกฤษล้อมจับและสู้ยิบตา ตำนานว่ากันว่าโดนยิงไปกว่าห้านัด ฟันอีกกว่า ยี่สิบ แผล ก่อนที่จะล้มลง นี่มันตัวละครในเกมชัดๆ เลือดต้องหมดหลอดก่อนถึงจะยอมตาย แล้วทหารอังกฤษก็ตัดหัวของพี่แกไปแขวนที่หัวเรือโชว์เลย ประมาณว่าอย่าหือกับพี่นะน้อง แถมยังมีเรื่องเมาส์ต่อกันมาอีกว่า ร่างไร้หัวของพี่แก ยังว่ายวนรอบเรือถึงสามรอบก่อนที่จะจมลงไปอีก โคตรหลอน แต่ก็โคตรเท่ และแน่นอน Edward Teach เนี่ย แฟนๆ One Piece ก็น่าจะคุ้นๆกันนะครับ เพราะมันคือต้นแบบของทั้งหนวดขาว Edward Newgate หรือหนวดดำมาเชลดีทิชยังไงล่ะ เรียกว่าเป็นตำนานที่ถูกเอาไปต่อยอดได้แบบสุดปังเลย